ครับตอนนี้ผมก็อยู่กับงานชิ้นหนึ่งนะฮะโคตรสวยอ่ะ โคตรสวยคุณผู้ชม โคตรเท่นี่ ที่ใส่ทิชชู่นะนี่ดูดิ เชี่ยโคตรสวยอ่ะนี่เป็นงาน handmade นะครับนี่เป็นงาน handmade เนี่ย ใช้กระติบข้าวทำเนี่ยนะเนี่ย เนี่ยงาน handmade ใช้กระติบข้าวทำ อย่างสวยแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันเพราะว่าเป็นงานทำมือฮะ สุดชอบ เจ๋งว่ะ นี่ นี่นะครับผมอยู่กับเจ้าของผลิตภัณฑ์เมื่อสักครู่นี้นะฮะนี่นี่นี่ นี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรฮะ
เอ่อติ๊กค่ะ
เดี๋ยวติ๊กคุณติ๊กนะโอ้ทำสวยมากคุณผู้ชมขอบอกเลย มีตัวเดียวในโลกชิ้นเดียวด้วยงาน handmade
ตะกี้เขาเรียกเป็นหัวโขนอีสานค่ะเป็นงานของคณะนะคะหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดาจังหวัดมหาสารคามค่ะจะมีเพจนะคะหมอลำหุ่นคณะเด็กเทวดาค่ะ ค่ะ
เข้าไปดูนะฮะ สวยจริงครับผม